สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน
อ่ะหันมานี่
สวัสดีครับ
มาทำอะไรครับ
ไปจับปูปลาแล้วก็
มาจับปลากันนี่
จับปูด้วย
โอ้นี่ปลาเยอะแยะเลย นายนายนายถอยให้ให้ปลามันลงไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายไล่ทางนี้ นี่นี่ลูกปลาลูกปลา อย่ามาอย่ามา อย่ามาอย่ามานะ อย่าวิ่งมานะถอยถอยมานี่ก่อน ยืนห่างๆเดี๋ยวรถเดี๋ยวรถ
นั่นนอนได้ปู มีแต่ขี้โคลน
มีแต่ขี้โคลน ปลาไปโน่นไปโน่นนี่นี่นี่ลูกปลาติ๊บติ๊บนี่นี่ลูกปลาลูกปลานี่ นี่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  นี่เห็นไหมหนูลูกปลาเยอะแยะนะ
น้องลูกปลา ลูกปลาตัวน้อยที่ตรงไหน
เอ๊ะ
น้องเห็นไหมจี
ถอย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 ให้มัน ให้มัน
มันดี
โอ้ปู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 
มันดี ให้ปูมันดี มันปูมันปูอีกได้ใจจี
เนื้อรถเนื้อรถเนื้อ
ยายจับปูให้หน่อยน้องไม่จับ
นบเจ้าหมดจับไตร
ลูกปลาอยู่ตรงไหน
ไหนปูติบติบติบเมื่อกี้นี่
น้ำเสียเอง นี่นี่
นี่นี่นี่ตัวน้อยตัวน้อยตัวน้อยนี่นี่นี่
ยายเมื่อกี้มันแอบอยู่ตรงนี้นี่แหละ
เอ็งจับบ้านเจริญลา เออ
มันว่ามัน นี่ มันรู้ จะไม่ได้ไง
นู่
นั่นน่ะ จับยายตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้จับ จับเลย นี่จับเลย จับขาจับขาจับขา
ฝนตก
น้ำท่วม
น้ำเต็มคนาปลาออกมีแต่ปลาลูกปลาช่อนปลา
มีปู
ดุกปลา
มีปู
สะเดย ไตรกรัญ
ปลาช่อนจับปูไม่ได้
เออปลาช่อนปลาหมอลานรู้อีก
ปลาช่อนปลาหมอและปลาไหลแล้วก็ปู ไหนไม่ตี
ถอยมานี่ถอยมานี่เร็วเร็วเร็วออกมานี่ให้ปลามันขึ้นมาก่อน ดูอีกามันรอมากินปลา หนูเห็นไหมนะ โอ้ อีกามันบอกว่าอย่าแย่งอาหารฉันอย่าแย่งอาหารฉัน มันมารอกินปลา
ตาตามันตาจับให้หน่อย มันดี
จับไตร เต็มเมียนอ้อยน้ำเจ้าโม ลิง บ่มอตอนเพลงบ้านเฮยมาเรียงเจเฮย
เห็นอยู่ตรงไหนบ้าง
นี่เต้าเต้า นี่ตัวสดสีนี่นี่ลูกปลานี่ลูกปลานี่ลูกปลาตัวนั้นนี่วิ่ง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 
ไหนไหน
นี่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 มาแล้วนี่นี่
ไหน
ไปแล้ว
ไปไหน
จับไม่ทัน
เอ้ยปลา แม่กีน้องเจอลูก
โอ้โอ้นี่ฟังฟังฟังนี่ปลาเยอะแยะนี่
เฮ้ยเฮ้ยแม่กีน้องเจอลูกปลาเมื่อกี้
นี่นี่นี่ลูกปลาเยอะแยะนี่นี่นี่
ไหนมันอยู่ตรงไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้ไหม ได้ไหม ให้ลูกปลาหน่อย ให้ปลาหน่อยให้ลูกปลา
ปล่อยมันไปปล่อยมันไปปล่อยไปหาแม่มัน
มันตัวเล็กเกิน
ปล่อยมันมันตัวเล็กมันตัวเล็กมันยัง
ไม่โต
กินนมแม่มัน
มันตายเย่
ปล่อยมัน
วิ่งวิ่งเจ้า ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ปลาตัวน้อย
ปลาตัวน้อยจอยลอยลิดปลาตัวนิด
ไม่จับตัวเอง
ให้ให้น้ำมันไหลให้มันปลามไปสะดวก
ให้ตัวมันไปได้
นายรถเนอ ฟาร์มถอยถอยรถเนอรถเหยียบ อยู่นั่นแหละ น้ำเจ้าลีกติกล้น <laughs>
โอ้ ของยืนในจีเจจะนับ ตั้งตา
เอ้ยเจ๊เจ๊ปันตาร้อย
ไหน นี่ตรงนี้มันเยอะแยะ
โอ้ปลาตายเยอะแยะ ปลาตัวน้อยมันตาย มันมาทำไม นี่
ดีมันอยู่ดีด้วย
มาให้ตาย ปลามันขึ้นดูสิ ปลาตาย
เห็นไหม
โอ้พอตีอีกามันมาหากินนี่
นี่ อุ้ย
นี่นี่
ดูดิ
เอามันไปปล่อยน้ำมันไหน
ลายดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กเลย เนี่ยตัวนี้มันดุ๊กดิ๊ก
เออเวียมรู้สิไตร
ยังไง ได้นอนวะ ไอ้ที่ปูเลย ต้อง ว่ามันหนีบ ก็ยุปูมันจะหนีบ หนูโตไหน
ไหนลูกปูไปไหนหมด
ไม่มี
ฟาร์มเห็นไหม
ยาย เห็นใจยาย ลูกปลา
เอ้ยปล่อยมันปล่อยมันให้มันไป
เฮ้ย
อีกามันมารอกินปลา
ได้หนูจะไปปล่อยมันใหญ่ ได้ปูน้อย อะไรที่ดุกดิกดุกดิก
เนี่ยไหนที่ดุกดิกดุกดิก
โอ้ยพี่ชายเจอเด็กเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ชายเจอเด็กยุปลาไปปล่อยตรงนู้น แล้วยุปลามันเยอะ เดี๋ยว
นี่
เดี๋ยว
นี่เปิดน้ำตรงนี้ให้มันไหล
นี่ตรงนี้ตรงนี้ปลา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 ใต้มือยาย นี่น้องเจอปลาใต้มือยาย นี่ปลาใต้มือ นี่เจอปลาใต้มือแล้วนี่เจอปลาใต้มือนี่น้องเจอปลาตัวน้อง นี่น้องเจอปลาแล้วปลาปลาปลา นี่ปลาปลาปลา นี่เจอปลาแล้ว นี่ปลา อืม นี่น้ำว่าไหน น้ำว่า
อีกามันร้องกากกาก
หาตัวให้เจอ
ให้
ป้ามันใหญ่
ให้มันไหลแรงแรง
จับปู ป้าได้ไหนปูยศยศยศ
รถรถรถ เต้นึกเจ้ามามือเคยไปปรึกนะกี่จับเมียนแต่คนไตรไกรงคนไตรประตวกนะ
ក្រែងដាក់ងេបានតែអាចបានពូញ
นะ